คุณเคยเห็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไหมครับ คุณรู้จักพวกเขาไหมครับ ท่านเหล่านี้คือนักประดิษฐ์คนไทย ที่ได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เราภูมิใจอยากพาคุณไปรู้จักพวกเขาอย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ด้วยเทคโนโลยีแบบง่ายๆเพื่อคนไทยและโดยคนไทยอย่างแท้จริง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดประกวดสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลงานการคิดค้นจากมันสมองคนไทย ผลิตสิ่งประดิษฐ์เพื่อใช้ในแวดวงการเกษตรของเมืองไทยออกมาอย่างต่อเนื่อง สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ลดการนำเข้าเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการเกษตรลงได้อย่างน่าพึงพอใจ เหล่านักประดิษฐ์ทุกท่านเป็นคนธรรมดาที่สั่งสมประสบการณ์มาทั้งชีวิตและมุ่งมั่นพัฒนาคิดค้นปรับปรุงผ่านความผิดหวังและสมหวังจนประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักประดิษฐ์หน้าใหม่ ลองมาสัมผัสชีวิตที่เข้มข้นของท่านเหล่านี้กันเถอะ คุณหนุยแจ้งประจักษ์ ด็อกเตอร์ไข่นุ้ยแห่งเมืองใต้ จากเกษตรกรอกหัก ที่ลงทุนทำเกษตรมาแล้วมากมาย กลับขาดทุนแทบหมดเนื้อหมดตัว แต่ก็สามารถค้นหาตัวตนของตัวเองได้ เมื่อมาช่วยพี่สาวประดิษฐ์เครื่องคัดไข่ที่มีคุณภาพสูง ในราคาเบาๆได้สำเร็จ จนกลายเป็นเจ้าตำรับเครื่องคัดไข่แบรนด์ไทยที่น่าทึ่ง กว่าจะมาถึงวันนี้
ประวัติส่วนตัวของผม ความรู้ก็ จบประถมปีที่สี่ครับ ของโรงเรียนทับหลีสุริยวงศ์ อาชีพดั้งเดิมของผมก็ทำเฟอร์นิเจอร์ครับเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ หลังจากเลิกเฟอร์นิเจอร์ก็ มาขายอาหารขายกับข้าวของขายของเร่ครับของชำ นั่นแล้วก็ เลยทำสวนกาแฟควบคู่ไปด้วยทำงานเกษตรเนี่ยถ้าไม่ได้ลงพื้นที่เท่าแต่สั่งงานนี่มันไม่ได้ผล แน่นอนผมก็เลยเลิกสวนกาแฟ มาทำสวนยาง ทำสวนยางอยู่ก็ ฮะไฟไหม้ครับเสร็จแล้วผมปลูกไผ่ไว้สองต้น ไอ้ต้นไผ่มันไม่ตายเวลาไฟไหม้ผมเลยก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกไผ่
แรงบันดาลใจ
ตอนปีสาม สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ นั่นไผ่ออกดอกตายทั่วประเทศของผมก็หมดไปด้วย เสร็จแล้วผมก็เคว้งไม่รู้จะทำไงดี ฮะหนี้สิน แล้วก็หนี้ศูนย์หนี้เสียเยอะแยะไปหมดจังหวะที่ผมเคว้งอยู่นะครับพี่สาวเเลี้ยงไก่ไข่อยู่พี่สาวไม่มีปัญญา จะซื้อเครื่องคัดขนาดไข่ที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็เลยว่าให้ผมสร้างเครื่องคัดขนาดไข่ให้ ผมก็เลยได้เข้ามาทำเครื่องคัดขนาดไข่ครับ
ปัญหาและอุปสรรค
ผมทำตอนแรกผมใช้ไอ้วัสดุ ที่เป็นทำด้วยเรซินนะครับเอาเรซินมาหล่อ แล้วก็ไอ้พวกพิมพ์ต่างๆนี่ใช้พวกยางซิลิโคน ก็ทำกว่าจะสำเร็จก็อยู่แปดเดือนนะครับกว่าจะสำเร็จ แต่เมื่อทำไปแล้วผมทำไปสี่เครื่อง ปรากฏว่าขายได้สามเครื่องเครื่องที่สี่ไม่กล้าขายเพราะผมตามซ่อมไม่ไหวครับปัญหามันเกิด เพราะว่า เรซินที่ผมหล่อเนี่ยมันเรซินนี่มันเซ็ตตัวทางเคมี เวลามันเซ็ตตัวตัวเกิดความร้อนไอ้พวกแม่พิมพ์แม่แบบมันก็เสียยืดอะไรออกมาไม่เท่ากันครับ แล้วผมก็เลิกไปซะสักน่าจะปีกว่าๆเกือบสองปีครับนั่นพอดีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เอ่อเข้ามาเยี่ยมและถามผมว่าเครื่องคัดขนาดไข่นี่ขายตัวเท่าไหร่นะตอนนั้นผมทำอยู่ ตัวละสองหมื่นสองพันบาท เพื่อนเลยพูดว่าเฮ้ยนี่ถ้าร้อยตัวนะมันสองล้านกว่านะ นั่นนะคำพูดของเพื่อนแค่คำเดียวอะครับ ผมก็เลยหันหน้ามาสู้ใหม่ มาหาวิธีการใหม่ว่าไงไงเราต้องทำให้ได้
จุดเด่นของสิ่งประดิษฐ์
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมี stop clutch เครื่องจะหยุดเองอัตโนมัติถ้าเครื่องขัดข้อง แล้วก็สองเครื่องคัดขนาดไข่ของผมเนี่ยจะมีระบบเบรกน้ำหนักจรพูดให้เข้าใจง่ายๆเหมือนกับคุณ เอาของน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมมาวางบนตาชั่ง จังหวะที่คุณปล่อยเนี่ยครับน้ำหนักจรอันนี้ทำให้ น้ำหนักมันจะเกินเข็มจะสวิงไปสักประมาณกิโลครึ่งน่าจะได้ อันนี้ถ้าไม่มีเบรกน้ำหนักจร ความแม่นยำจะน้อยลงครับเครื่องคาดขนาดไข่ของผม นี่เป็นว่าใช้ง่ายดูแลง่ายครับเครื่องอะไหล่ทุกชิ้นผมผลิตเองทั้งหมดครับถ้าเป็นพลาสติกผมก็จะกรีดเองยกเว้นโซ่และมอเตอร์แหละครับที่ผมต้องได้ซื้อครับ
เป้าหมายต่อไป
เป้าหมายต่อไปที่ผมจะทำก็ จักรีดยาง เดิมเขาทำด้วยเหล็กหล่อ แต่ผมจะพัฒนาให้เป็นการใช้พลาสติกครับเพราะพลาสติกเนี่ยมันจะสู้กับ กรด น้ำส้มได้ดีและน้ำหนักเบา ราคาจะได้ถูกลงครับชาวบ้านผู้บริโภคจะได้ซื้อราคาซื้อของถูกครับไอ้ตัวถัดไป อันนี้ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสนะ ผมจะทำเครื่องปอกไข่ครับเพราะเครื่องปอกไข่ปัจจุบันนี้ความต้องการมีสูงแล้วครับ ที่จะทำอยู่ก็เกี่ยวกับถาดน้ำยางครับผมจะพัฒนาให้ถาดมัน กว้างและยาวขึ้น เพราะปริมาณน้ำไอ้น้ำยางมันจะได้บางเอาออกจากถาดแล้วก็ไม่ต้องนวดต้องอะไรเข้าเครื่องได้เลยครับ
ข้อคิดถึงนักประดิษฐ์
พูดถึงนักประดิษฐ์มันก็ น่าน่าเห็นใจนะครับ นั่นกว่าจะผลิตออกมาได้แต่ละชิ้นงานกว่าสำเร็จออกมาได้นี่หมดเนื้อหมดตัวอย่างผมเนี่ยฮะเมียแทบจะไม่เหลือแล้วครับ นั่นการประดิษฐ์นี่มันไม่ไม่ไม่ใช่ของง่ายผมอยากจะเตือน รุ่นหลังๆหรือว่าที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้เป้าหมายสำคัญอยู่ที่ว่า คิดได้ทำได้ต้องขายได้นะครับนะถ้าคุณคิดแล้วขายไม่ได้ อันนี้ ผมว่ามันมันจะช่วยคุณไม่ได้เลย ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอ วิงวอนว่าคุณอย่าไปหลงเรื่องรางวัลนะ รางวัลนี่มันยังไม่เป็นเครื่องชี้ขาดนะถ้าชี้ขาดจริงๆมันอยู่ที่คุณออกตลาดได้ฮะทำคิดได้ทำได้ขายได้อันนี้แน่นอนกว่าครับตัวครับ